สวัสดีครับมาดูประกันป2บวกนะครับ มิตรแท้เพิ่มพูน ยกระดับความคุ้มครองอย่างคุ้มค่านะครับป2บวกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การซ่อม คนนะครับ คุ้มครองชีวิตคนนะครับ แล้วก็คุ้มครองรถคู่กรณี แล้วก็คุ้มครองรถเรานะครับ2บวกและ3บวกเนี่ยคือกรณีรถชนรถนะครับ คุ้มครองบ้านนะครับ ถ้าเราไปชนบ้านรถเราจะไม่ได้คุ้มครองนะครับ หรือไปชนต้นไม้สวนสาธารณะรถเราไม่ได้คุ้มครองนะครับ แล้วก็สูญหายไฟไหม้ นะครับนี่คือป2บวกนะครับ มาดูเบี้ยประกันนะครับ เบี้ยประกันมี3แพ็กเกจแพ็กเกจ Silver นะครับแพ็กเกจประหยัด 6,400 นะครับ แพ็กเกจ Gold 7,100 แพ็กเกจ Platinum 7,520 นะฮะ ความคุ้มครองมาดูแถบซ้ายนะครับ รับผิดต่อ ชีวิตนะครับความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกต่อคนนี่คือ 500,000 บาทต่อคนนะครับ ขอเสียชีวิตก็ได้เลย 500,000 นะครับคุ้มครองเลย แล้วก็ต่อครั้งอยู่ที่10 ล้านนะครับ10 ล้านนะครับ10 ล้านบาทต่อครั้ง นะครับแพ็กเกจแพลตินัมแพ็กเกจ Gold แพ็กเกจ Silver นะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เรื่องของ อนามัยชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกนะครับ อันนี้คือช่องแถวแรกนะครับแถวแรก แถวที่2ความรับผิดต่อความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกครับ นะครับนี่คือต่อครั้งนะครับ ต่อครั้งเลยนะครับ แพลตินัมเนี่ยคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกก็คือซ่อมรถคู่กรณีนั่นแหละ นะครับ2 ล้านบาทแพ็กเกจ Gold ก็2 ล้านบาทครับ นะ Silver คุ้มครอง1 ล้านบาท นะครับคุ้มครอง1 ล้านบาทนี่คุ้มครอง เยอะนะครับนะสมมุติชนเบนซ์ BM ก็ซ่อมรถคู่กรณีในวงเงิน1 ล้านบาทนะ2 ล้านบาทเลย นะครับ นะต่อมานะครับข้อที่3ความเสียหายต่อตัวรถยนต์ คันที่เอาประกันเนี่ยนะครับ เฉพาะที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะก็คือรถชนรถนะครับป2บวกจะเป็นรถชนรถนะครับ นะฮะ ก็คือตามทุนประกันตามตารางทุนประกันหมายถึงทุนข้างล่างนี่นะครับ นะทุนตารางข้างล่างนะครับ แล้วก็สูญหายไฟไหม้นะครับป2บวกก็จะมีคุ้มครองเรื่องสูญหายไฟไหม้ตามตารางทุนประกันเหมือนกันนะครับ นะ ทีนี้ถ้าทุน 100,000 นะครับเบี้ยเท่าไหร่ นะครับ ทุน 100,000 เบี้ยเท่าไหร่มาดูช่องสีส้มๆขวาเนี่ยนะฮะ 100,000 แพ็กเกจ Silver อยู่ที่ 7,100 นะครับ 150,000 อยู่ที่ 7,600 นะครับ 200,000 อยู่ที่ 8,000 บาท นะครับ ถ้า 300,000 นะอยู่ที่ 8,800 บาท นะครับ ก็จะได้ความคุ้มครองตามข้างบน นะครับ เบี้ยอยู่ข้างล่าง คุ้มครองตามข้างบน นะครับ เบี้ยมันมี 2 แบบนะครับ แบบช่องสีส้มนี่คือไม่มี deduct ไม่มีค่าเสียหายส่วนแรก ค่าเสียหายส่วนแรกก็คือ กรณีเราเป็นฝ่ายผิด เวลาไปซ่อมเราจะต้องจ่ายค่าร่วมซ่อม 2,000 บาท นะครับ แต่ช่องสีส้มไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่ถ้าถูกลงมาหน่อยนะครับ มีค่าร่วมซ่อม มี deduct มีค่า deduct 2,000 เนี่ยนะฮะ นะ ทุน100,000ก็แค่ 6,400 นะครับ แต่ถ้าไม่มี deduct ไม่ต้องจ่ายนะครับ จะผิดจะถูกก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ100,000อยู่ที่ 7,100 บาท นะครับ ทุน 200,000 ก็คือซ่อมรถเรา 200,000 เนี่ยนะครับ 8,000 บาท นะครับ นะอันนี้คือแพ็กเกจนะครับ ความคุ้มครองก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่องของอุบัติเหตุส่วนบุคคลอันเกิดจาก การใช้รถนะครับเพื่อผู้ขับขี่และผู้โดยสาร แพ็กเกจ Silver ก็จะอยู่ที่ 50,000 เนี่ยนะฮะค่ารักษาพยาบาล นะบุคคลในรถก็อีก 50,000 นะครับ แล้วก็ประกันตัวผู้ขับขี่นะครับก็อยู่ที่ 200,000 บาทนะแพ็กเกจ Silver แพ็กเกจ Gold 600,000 นะครับแพลตินัม 600,000 แพลตินัมเนี่ยก็จะ เบี้ยก็จะสูงขึ้นมานิดนึง นะครับแล้วก็มีค่าชดเชยรายวันให้ด้วยวันละพันใช่ไหม กรณีนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ นะเป็นผู้ป่วยในเนี่ย นะครับแล้วก็มีเงินชดเชยระหว่างเดินทางด้วยนะครับ รถเข้าอู่นะครับก็ได้วันละพันนะครับ นะสนใจเพิ่มเติมโทรมาได้นะครับ